สวัสดีครับทุกคน ผม มิสเตอร์บัสนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีการตีบอสแดงนะครับ ว่าทำยังไง วันนี้ผมก็จะมาลองตีนะฮะแล้วก็ มันเป็นสเต็ปของผมนะครับ ผมจะมาแนะนำให้ทุกคน ได้รับรู้ด้วยนะครับ ก่อนอื่นผมก็จะไปย้ายอของก่อนนะครับ เปลี่ยนสัตว์ด้วยนะครับ สัตว์เทพนะครับ ผมก็จะใช้สามตัวนี้ประจำนะครับ ก็ตัวนี้ก็ส่วนมากก็บางคนก็จะใช้เป็นเสือขาวนะครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบนะครับ ผมถนัดสามตัวนี้ แล้วก็สำคัญที่สุดก็คือแม่ทัพเดินตามนะครับ แล้วก็ตรงนี้ โอเค ยังทันอยู่นะครับ ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ผมก็ย้ายนะครับ แต่ปกติผมจะไม่ย้าย แต่วันนี้ผมต้องย้ายเพราะว่าเดี๋ยวจะสู้พี่ๆไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวของพี่ๆเขาอัพตันกันหมดแล้ว แต่ตัวของผมยัง ยังอัพไม่เต็มนะครับ ยังได้แค่ขั้นเก้านะครับ พี่ๆเขาขั้นสิบหมดแล้ว ผมก็ต้องเปลี่ยนของบ้างนะครับ โอเคครับ ผมกำลังเปลี่ยนของอยู่ตอนนี้ อ่า เดี๋ยวอะไรอีก ย้ายเสร็จแล้ว แล้วก็ชุดเกราะนะครับ ชุดเกราะก็ต้องย้ายด้วยนะครับ อ่า อันนี้มันไม่มี มันไม่มีของดีนะ อันนี้เราก็ไม่ต้องย้ายมัน ส่วนอันนี้ก็มี <coughs> มีคี damage สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็น่าจะพอแล้วแหละ ส่วนตัวนี้ก็สิบสาม ต้องย้ายไปให้เตียวหุย เตียวหุยด้วย จำ จำไม่ได้ว่าอยู่ตรงไหนบ้าง อ๋อ อยู่ตรงนี้เจอแล้ว อืม มาให้เตียวหุยนะครับ ทันไหม โอ้ย อู้ ไม่ทันละ ต้องรีบไปแล้วฮะ พี่ๆมา พี่ๆมากันแล้วนะ เราต้องรีบไปแล้ว โอเคครับ เราก็จะมาลองดูนะครับ กดผิดอีกแล้ว โทรศัพท์ผมหน้าจอมันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ บางทีมันก็กดไม่ติด โอ้โห ดูเหมือนว่าลูกน้องผมจะไม่รอดด้วยนะครับเนี่ย เตียวหุยมันเตียวหุยจะไม่รอดแล้วโอ้ย เลือดยุบ อ้าว หยุดเฉยเลย นี่แหละครับโทรศัพท์ผมก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ แทงไปแทงมาหยุดนะครับ อ่า ผู้ช่วยผมตายหมดแล้วนะครับ นี่นะครับผมได้เท่านี้ครับ โอเครอบที่สองครับ เล่นจูล่งอย่ากลัวตายนะครับเพราะว่า เวลาที่เลือดยุบมันจะเพิ่ม damage นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับไอ้ skill อาวุธเทพเนี่ยนะครับถ้ามันขึ้นมาเราต้องหาจังหวะกดทันทีนะครับอย่าให้มันแช่ไว้นานนะครับ เพราะว่ายิ่งเราใช้มันก็ยิ่งเป็นประโยชน์เท่าไหร่กับเรานะครับ ยิ่งเราใช้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งเป็นประโยชน์กับเรานะครับ โอ้โหรอบนี้ได้น้อยมากนะครับ รอบแรกได้เยอะนะครับแต่รอบสองนี่ได้น้อยมาก ดูมันจะวีกับฮองตงจะไปอยู่แล้วล่ะครับ งานนี้ รอบนี้ ก็ยังสู้รอบแรกไม่ได้นะครับ ตรงนี้แหละครับอันตรายครับ เราต้องระวังให้ดีนะครับ ถ้าพลาดขึ้นมาก็คือตายนะครับตรงนี้ อ่ารอบนี้ก็ใกล้เคียงนะฮะใกล้เคียงรอบแรกนะครับ น่าจะจบ น่าจะจบแล้วล่ะครับ คงไม่ทันแล้วล่ะ เพราะเหลือแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็มาดูกันนะครับ เราจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่าครับ รอบนี้ผมจะได้ที่หนึ่งไหมนะครับ ก็ผมก็อัพประมาณนี้นะครับ ที่ผมตายง่ายก็คือผมไม่ได้อัพต้านทานกับ เอช พี มากนะครับ อ่า อัพแค่นี้นะครับ แล้วก็ จุดทีมผมเนี่ยผมอัพถึงแค่ขั้น อ่า เลเวลเก้านะครับ เพราะว่าของมันหมดนะครับ ผมไม่มีของ ทำไมเลยแค่นี้ยังไม่ตายอีกเลยเนี่ย โอเคครับ เราได้ที่หนึ่งนะครับ รอบนี้ น่า เราได้ที่หนึ่งนะครับ